อีกเรื่องหนึ่งครับไปดูความคืบหน้าหลังจากก่อนหน้านี้ระเบิดสะเทือนขวัญไปทั่วบ้านทั่วเมืองสำหรับภาคใต้หลายจังหวัดด้วยกันหนึ่งในพื้นที่สำคัญคือที่หัวหินและล่าสุดช่วงสักประมาณก่อนเที่ยงนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลในฐานะหัวหน้าชุดสอบสวนคดีระเบิด7จังหวัดในภาคใต้นำพยานหลักฐานยื่นกับศาลทหารที่เพชรบุรีครับขออนุมัติหมายจับข้อหาฆ่าผู้อื่น เอาไปแจ้งกับผู้ต้องหาตามหมายจับ3คนกรณีร่วมกันก่อเหตุระเบิดกับวางเพลิงในพื้นที่หัวหิน3รายมีนายรุสลันไบมะนายอัสมีนกาเดมมาตี นายเสรีแวมามูซึ่งทั้งหมดก่อนหน้านี้3คนถูกออกหมายจับข้อหามีระเบิดหรือว่าใช้วัตถุระเบิด ที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ครอบครองโดยผิดกฎหมายแล้วก็ร่วมกันพยายามวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นคราวนี้แจ้งอีกข้อหาเป็นพยายามฆ่าขออภัยครับฆ่าผู้อื่นฮะ
ครับก็ศาลนะครับมณฑลทหารบกที่ 15 จังหวัดเพชรบุรีก็อนุมัติให้เพิ่มข้อหานะครับเป็นข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาแล้วก็มีข้อหาพยายามฆ่าด้วยนะครับ โดยพลตำรวจเอกศิวราก็บอกว่าวันนี้นำเอาหลักฐานมาขอหมายจับเพิ่มเติม ทั้งสองข้อหาซึ่งเป็นการเพิ่มข้อหาให้กับผู้ต้องหาทั้ง3คนที่เคยออกหมายจับไปก่อนหน้านี้นะครับก็ยืนยันว่าคดีนี้มีความคืบหน้าไปมากไม่มีทางตันอย่างที่เป็นข่าวอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ มีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเงียบหายไปรอบนี้ทางพลตำรวจเอกศิวราก็ยืนยันว่าไม่ได้เงียบนะครับตามตัวอย่างเต็มที่ความคืบหน้าก็มีเข้ามาเรื่อยๆ
ครับ ครับ